จะได้ไปดูหมูเด้งไหมเนี่ย
หนูไปดูหมูเด้งไหม
อ้าวยังไม่แนะนำเลย
ช่อง Double D สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับช่อง Double D วันนี้จะพาดู
หมูเด้ง
ไป มาดูหมูเด้ง
จะได้เข้าไปดูไหมเนี่ย
รถติดมาก
สิบสองนาทีคือติดติดตั้งแต่ยังไม่ถึงทางเข้า
โอ้ย หนึ่งร้อยคันมะเนี่ย
ติดเป็นกิโลเลยอ่ะก่อนถึงทางเข้ากิโลหนึ่ง
ตอนแรกอะไม่ติดแต่ตอนนี้ติดเยอะมาก
ติดแบบสิบสองนาทีติดอยู่ตรงเนี้ย
ขอมากลุ่มหน่อย
อ้าว
ขอมากลุ่มนะ
อืม จะได้เข้าไปดูแน่เลยอ่ะ
อืมติดกันเป็นกิโล
ถ้าเจอคนดังขึ้นมาล่ะป้า
โอ้โห นี่ทางเข้า
จะได้เข้าไปไหม
ทุกคนรอซื้อ
ใกล้จะได้เข้าไปแล้วแต่ไม่รู้จะมีที่จอดไหม
บัตรกันหมดเลย
ถ้ามีที่จอดก็ดี แต่หนูว่าเมธมนต์ให้มีที่จอดเองได้เข้าแล้วแต่ไม่มีที่จอด
เออน่าจะหายากมากเลยอะ
จบ
หายาก
ว้าววิ่ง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 
ต้องจอดไกลหน่อย
นี่ไง
จอดตรงนี้แล้วก็เดิน
มันจะอีกตั้งไกลกว่าจะเข้าไปถึงข้างใน
ไม่รู้จะเจอไปหาที่จอดตรงไหนได้ดี แต่ คนที่ได้เข้าก่อนเขาก็จะได้ที่จอดก่อน
ต้องมาตั้งแต่เช้าอ่ะ
ต้องมาหกโมงแต่พี่ไม่ยอมตื่นด้วย
ก็ไม่บอกนี่ว่าจะมา
ก็เลยไปปลุกแล้ว แต่คือดูแล้วเหมือนจะฝนตกหน่อย
นี่
ทางเข้าแล้ว
โอ้ จำได้เลย จำได้เลย จำได้ ตอนที่มาเขาไม่ได้เขียนว่าสวนสัตว์เปิดเขาเขียวแต่ตอนนี้เขาเขาเขียนว่าสวนสัตว์เปิดเขาเขียว แล้วซึ่งตอนที่หนูทำกล่องสุ่มของหนูแล้วหนูทำยกบอกคือ เขียนว่าสวนสัตว์เขาเขียวไปเรียบร้อย อันนี้คือแบบ สวยงามเหมือนเดิมเลย เขาถ่ายรูปได้เหรอ โอ้
ไปแล้ว
ทางไหนก่อนลินยังไม่รู้เลย
ต้องไปทางนี้ไงตามเนี่ย
ไม่รู้เลย
เขาเขียนว่าไปทางนี้หนึ่งร้อยเมตรเองเนี่ยเดินตามไปมีคนเดินไปเยอะแยะเลยเนี่ย เห็นป่ะ
อะไรอ่ะ นั่นคืออะไร
บ้านสัตว์เลื้อยคลาน
เราเคยดูแล้ว
ใกล้ที่จอดรถมากเลยอ่ะ
ถึงแล้วเนี่ย ตอนถึงแล้วเนี่ยหกหกสิบกิโลเมตร
โอ้ยรถทัวร์ โอ้ยน่ารักตอนนี้รถเต่าที่มียางคลังคงคองมา
อ่ะไป
แต่
น่าจะใช่นะ ใช่ใช่จำได้
ที่เคยมาเหรอ
จำได้ก็เดิน
อ๋อดูใน ยูทูบ อะอยู่ดีก็ลงมาถึงนั่งแล้วก็
ไปตรงไหนที่มีคนเยอะๆอ่ะ
หมูเด้งนะลูกมาลิมีไอ้แม่มาลิมีนะ เออแล้วก็ไปถึงก็เดินออกมาแล้วก็ดูดู หมูเด้งคาปิบาร่าคาปิบาร่าคาปิบาร่าตรงนี้ คาปิบาร่าปิดเหรอ คาปิบาร่าไม่มาวันนี้
เอาไปข้ามมาลาลิน
สล็อต สล็อต เขาจะ หมูเด้งอ่ะ นั่นน่ะมีช่วยเช่าเยอะเต็มเลย นั่นไงมันอยู่ใช่ไหม เข้าคิวด้วยเหรอ เข้าคิวรอ โอ้โห
ฮะ อะไรอ๋อคนน่ะเหรอ จัง
แม่เปิดกระจก
คราวที่แล้วที่เรามาเราไม่ได้เดินมาทางนี้เนาะ
ถ้าเราไม่ได้เดินมาเขาย้ายที่แล้ว
ใช่ป่ะ
ย้ายที่ นี่ไง นั่น ป้าไปไป
อือหือ
ก็ตัวใหญ่ขนาด วัว
ไม่เป็นไรเดินไปตามคิว
อะไรอ่ะ ฮิปโป เตมัส
โอ้นี่ไงหมูเด้ง หมูเด้ง
ตัวใหญ่
ดูหมูอื่นไปก่อน
ดารินี่หมูเด้ง
มันไม่ใช่
หืม
เนี่ยหมูเด้งเนี่ย
ไม่ใช่
ไป
วัว
นี่ดาริหมูเด้งดารินี่คือหมูเด้ง
ใช่หรอ
เออดูสิ
มันตัวใหญ่
นี่มันหมูตุ๋นเนี่ย
หมูตุนนั่นน่ะเขาเขียนว่าหมูตุน
นี่ไงฮิปโป
อ๋อใช่มีป้ายอยู่นี่หมูตุ๋นเก่งจังเลย
หมูตุนหลับแล้ว คุณตุนจะหลับแล้ว
หมูตุ๋นก็น้อยใจแล้วไม่มีใครดูเขาเลยมีแต่คนไปดูหมูเด้ง
ไม่เป็นไรหนูถ่ายรูปหมูตุนดีกว่า
ฮะ อ่ะไปเดินสิ
ไปรอดูหมูเด้งกัน
เดินตรงกลางไปด้านบนนะคะ
ยังไม่ตื่น
สำหรับนะคะการจัดคิวนะคะน้องหมูเด้งนะคะจะจัดต่อเมื่อน้องขึ้นมาจากสระน้ำเท่านั้นนะคะจะเป็นการลำดับคิวและจับเวลานะคะ สำหรับการจัดลำดับนะคะนักท่องเที่ยวนะคะจะจัดก็ต่อเมื่อน้องนะคะหมูเด้งและแม่ของเขานะคะได้ขึ้นมาจากน้ำตอนกินอาหารนะคะสำหรับตอนนี้นะคะสำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดนะคะที่มาถึงจุดนี้แล้วต้องการจะไปชมยีราฟนะคะสิงโตขาวไฮยีน่า meerkat นะ
ไม่เห็นหรอก
ขาวนะคะหมีหมาหมีควายนะคะด้านบนนะคะเดินไปอีกนิดนึงนะคะทะลุไปก็เจอเลยนะคะ
คนมาเยอะมาก หมูเด้งก็เลยมาดูเรา
หมูเด้งคือแบบคนคือแบบ เยอะมาก
ลีเมอร์มาแทน
มากคือแบบเดินแทบจะไม่ได้แล้วอ่ะ
คราวที่แล้วก็
คือ แล้วหมูเด้งอ่ะมันยังนอนอยู่ด้วยแล้วคนคือโคตรเยอะถ้ามันถ้ามันตื่นนะ
ยิ่งเยอะกว่าเดิม
เขาจะแจกบัตรคิวเมื่อหมูเด้งตื่นถ้า
ระวังเลย
แล้วลินก็จะบอกว่า
หมูเด้งยังไม่ตื่นก็ไม่แจกบัตรคิวแล้วคิดดูดิ
ลินจะบอกว่าคือเราลินเคยมาที่นี่แล้วลีเมอร์แต่คือลีเมอร์น่ารักมากมีลีเมอร์ชื่อลาบูบูด้วยแล้วก็มีองค์บากด้วย ไปไป ไปรอ
ไปเดี๋ยวข้ามไปเกาะลีเมอร์กัน
ไป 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 นะ ป๊าป๊าเขาอยู่
อ่ะไปข้ามไปเกาะลีเมอร์กัน
โอเค
นั่งเลยครับครอบครัวเดียวกันมาด้วยกันชิดกันหน่อยนะครับ คือเราได้ถ่ายรูปนะ ไม่ต้องกลัวน้องมาจับเราน้องไม่ก้าวร้าว
อ่าค่อยๆเดินไป
ขวดน้ำตั้งไว้ในแพก่อนก็ได้ครับไม่ต้องถือขึ้นไปก็ได้
เล่นก้าวดีๆก้าวไปฮึบ
อาวาง
กลัว นั่นอาจจะเป็น
ตรงไหน อ่ะเดินไปเดินมองทางก่อนค่ะมองทางก่อน มองบันไดดีๆเดินไปก่อนข้างในนู่นน่ะดารินไป เฮ้ย
มาแล้ว
<coughs> มา เด็กๆเข้ามาทางนี้ก่อน เด็กๆมานี่มา
ป้าถือให้หน่อยถือให้หน่อย ถือ
อุ้ย อืม
ยำยำยำ ไม่กลัว
<laughs> มันอิ่มแล้วมันกินทั้งวัน
ไว้ไว้ไว้
นี่
ในที่สุดความพยายามของพี่
เอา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 
นิดนึง
ถ่ายวิดีโอด้วย
อือฮึ
ใช่ กีลาบูบูมันเกาะตรงนี้แล้วเขาก็เดินมาตรงเนี้ยเลยอะแล้วให้หนูอุ้มอะ
เหรอ
ถืออยู่ดีๆ องค์บากปีนขึ้นมากินอยู่ดีๆจับสองมือโหดลงไปเหมือนเป็นสไปเดอร์แมนอาหารหกหมดเลย
ใช่ หนูก็เห็น
สนุกดีเนาะ
หกแบบกระโชกเลย หกทั้งหมดเลยใช่ปะไม่น่าเชื่อเลย
อืม
เอออยากไปดูหมูเด้งอ่ะ
อยากดูหมูเด้ง
ดูลีเมอร์เสร็จแล้วกลับมาหมูเด้งก็ยังคนเป็นล้านเหมือนเดิม
หัว มาป๋า จะบอกว่า เองอ่ะ
ฮะ
เห็นตูดหมูเด้งอ่ะ
เหรอ
ขอดูบ้างขอดูบ้างเห็นแล้วขอดูบ้างเห็นแค่หน้า
อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอก่อนก็ได้ดารินไม่เป็นไร
อยู่ตรงนั้นนะเห็น
เห็นยัง เห็นไหมเฮีย เฮโดนเห็นเปล่าอ่ะเฮโดน
เห็นแค่หน้า
อ่า
ไล่มา
โอ้ยมาสวนสัตว์มาได้กล่องสุ่มอีก
ได้ดูแค่หนึ่งอย่างเอง ไม่น่าเชื่อเรามาสวนสัตว์มาเพื่อดูหนึ่งอย่าง
อืม
ไม่เห็นอะไรเลย
เห็นแล้วไม่เหรอเห็นหน้าเห็นตูด
มันมันไม่เห็นอะไรเลยมันเห็นแค่จมูกมันเห็นแค่หูอะ
หนูเห็นตู้หมูเด้ง หนูเห็นตู้อย่างเดียว เห็นตู้แบบดิ๊กดิ๊กดิ๊กแค่
ค่อยมาใหม่ตอนคนน้อยลงหน่อย
ไปไหมแกนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย